สวัสดีครับ กลับมาพบกับมือจกสายโหดครับ หลังจากวันนี้เราจะเอารถไปทำงานครับ ฝนเริ่มเลิกตกแล้วครับ นี่ครับกำลังเช็ครถทำบันไดใหม่ครับ นี่ครับบันไดด้านข้างครับ วันนี้ เราจะออกงานครับ ไปทำถนนกับ ขุดสระครับ หลังจากจอด ฝนตกทุกวันเลยครับ ไม่มีวันว่างครับ สงสัยต้องทำกลางฝนนี่แหละครับ เดี๋ยวจะถ่าย ให้ ยายมุมขึ้นแล้วครับ สตาร์ทรถนะครับ นี่ครับ เรากำลังจะเช็ครถครับ อัจจารบี หลังจากจอดนานครับ ไม่ค่อยได้ทำงานครับ ฝนตกทุกวันเลยครับ นี่ครับ พี่อัจจารบีครับ ทำบันไดครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ช่องมือจกครับ นี่ครับ หลังจากที่ทำบันไดครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ไว้ที่วางรองเท้าครับ สนิมขึ้นอีกแล้วครับ ทำเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเลยครับ ว่า นี่ครับ ทำความสะอาดรถครับ ต้องให้สะอาดสะอาดตานะครับ ครับ กำลังจะเช็ครถอัจจารบีครับ วันนี้เราไปรับงานไว้ ประมาณ10,000 กว่าบาทครับ ทำถนนเข้าแล้วก็ขุดสระครับ ฝนมันตกครับเลย ทำไม่ได้ครับ วันนี้ ฝนเริ่มไปปล่อยๆนิดนึงครับ ถ้าฝนตกก็ทำงานไม่ได้อีกแล้วครับวันนี้ครับ ครับกำลังจะอัดจระบีครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ นี่ครับ หลังจากเราล้างพวกแท็กพวกอะไรออกครับ สะอาดสะอ้านไว้ เรารักษารถครับ ใครเร่งเครื่องครับ ขอบคุณ FC ทุกคนนะครับ ที่ติดตามถามหากันเยอะครับ หลังจากเราไม่ได้ทำงานนะทำงานมาหลายวันครับ ดูครับน้ำยังเต็มอยู่ครับฝนตกเพิ่งเสร็จครับ เดี๋ยว ตอนทำงานกับย้ายรถไปเราจะถ่ายให้ดูอีกนะครับ ตอนนี้ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เดี๋ยวอัดจระบีก่อนครับ เดี๋ยวตอนทำงานเราจะถ่ายให้ดูอีกครับ ขอบคุณครับ